ดร.นุจรินทร์ รามันกุล รักษาการผู้อำนวยการหน่วยวิจัยด้านสิ่งแวดล้อม ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ MTEC เป็นวิทยากรบรรยายในงานสัมมนาวิชาการ จับตากฎระเบียบและมาตรฐานสำหรับ RoHS เวอร์ชัน2 ที่ศูนย์บริการเทคโนโลยีและวัสดุแห่งชาติ เป็นผู้จัดขึ้น เพื่อให้รับทราบความคืบหน้าล่าสุด เกี่ยวกับกฎระเบียบสารอันตรายในผลิตภัณฑ์ที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระเบียบ RoHS เวอร์ชัน2เพื่อให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานสำหรับการรับรองสินค้า สอดคล้องกับระเบียบ RoHS เวอร์ชัน2 ของสหภาพยุโรป และยังได้รับทราบความคืบหน้าล่าสุดในด้านมาตรฐานสากลที่เกี่ยวข้องกับการรับรองสินค้า สอดคล้องกับข้อกำหนดด้านสารต้องห้าม สารอันตรายในสินค้า โดยมีผู้ประกอบการภาคเอกชน เกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ทางภาคเหนือ เข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก ณ ห้องสันป่าเลียง โรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว